เชื่อว่าทุกท่านทราบดีครับ ว่าสัตว์เลื้อยคลานที่อาศัยอยู่บนโลกใบเดียวกับเรา พวกมันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ชนิด นั่นก็คือสัตว์เลื้อยคลานจำพวกกิ้งก่าและงู สัตว์เลื้อยคลานประเภทเต่า สัตว์เลื้อยคลานประเภทจระเข้และอัลลิเกเตอร์ และสัตว์เลื้อยคลานประเภททัวทาร่า แต่หากเราจะถามถึงสัตว์เลื้อยคลานตัวไหนบ้าง ที่เป็นผู้อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร และไม่มีสัตว์ตัวไหนเจาะจงล่ามันเพื่อกิน สัตว์ตัวแรกที่ท่านผู้ชมนึกออก ก็น่าจะเป็นมังกรโคโมโด สัตว์ที่แข็งแกร่งของอินโดนีเซีย และสัตว์อย่างงูจงอาง งูพิษที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ที่สัตว์ทั้งสองนี้ต่างฝ่ายต่างอาศัยอยู่กันคนละพื้นที่ และจัดเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในแหล่งอาศัยของตน แต่มันจะเป็นยังไงบ้างครับ ถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่ง พวกมันทั้งสองต้องใช้ชีวิตอยู่บนผืนดินแผ่นเดียวกัน และต้องต่อสู้กับอีกฝ่ายเพื่อความอยู่รอด สัตว์ตัวไหนจะเป็นฝ่ายได้เปรียบ และสัตว์ตัวไหนจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ รายการตามไปมองของเราในวันนี้ จึงขอเสนอเรื่องราวของการเปรียบเทียบความสามารถ ระหว่างงูจงอางและมังกรโคโมโด ซึ่งถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้ว ก็ขอเชิญรับชมกันได้เลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เรื่องของการเปรียบเทียบ เราขอพาทุกท่านมารู้จักกับสัตว์ทั้งสอง ด้วยการเริ่มจากมังกรโคโมโดกันก่อนเลยนะครับ โดยที่มังกรโคโมโดเหล่านี้ ตามธรรมชาติแล้วจะอาศัยอยู่เฉพาะบนเกาะโคโมโด และเกาะเล็กๆในบริเวณใกล้เคียง มีลักษณะรูปร่างคล้ายกับตัวเงินตัวทองบ้านเรา แต่จะมีขนาดที่ใหญ่และยาวกว่า เนื่องจากมังกรโคโมโดในช่วงโตเต็มวัย พวกมันจะมีความยาวตั้งแต่จมูกถึงปลายหางได้ถึงสามเมตรสามสิบ และมีน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลกรัม ซึ่งจะแตกต่างจากตัวเงินตัวทองบ้านเรา ที่พวกมันสามารถยาวได้สูงสุดไม่เกินสามเมตร และหนักได้มากสุดไม่เกินเก้าสิบกิโลกรัม โดยมังกรโคโมโดจะมีผิวหนังที่หนาและแข็งแกร่ง มีสายตาที่ดีเยี่ยม แต่มักจะใช้ลิ้นในการดมกลิ่นเวลาล่าเหยื่อ มีฟันทั้งหมดหกสิบซี่ ซึ่งแต่ละซี่จะมีลักษณะคล้ายกับใบเลื่อย มีกรงเล็บที่แข็งแรงและทรงพลัง ไว้ใช้ในการจับกุมเหยื่อได้อย่างดีเยี่ยม อีกทั้งพวกมันยังมีน้ำลายที่แสนจะอันตราย เนื่องจากมีแบคทีเรียผสมอยู่มากกว่า แปดสิบ ชนิด ส่งผลให้มนุษย์และสัตว์ชนิดใดก็ตามบนโลก หากถูกมังกรโคโมโดใช้ปากงับไปที่ผิวหนัง และไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที แบคทีเรียที่ผสมกับน้ำลายจะทำให้แผลอักเสบ และนำไปสู่อาการสภาวะเลือดเป็นพิษ ก่อนจะสิ้นลมหายใจไปในที่สุด และนอกจากนี้มังกรโคโมโดยังสามารถใช้หางที่ยาวเท่ากับลำตัวของมัน เหวี่ยงฟาดเพื่อโจมตีคู่ต่อสู้ได้อย่างหนักหน่วง ถึงขนาดทำให้กวางขาหักได้ด้วยการฟาดเพียงครั้งเดียวอีกด้วย ต่อไปเป็นทางด้านของงูจงอางกันบ้างครับ โดยที่งูชนิดนี้ปกติแล้วจะชอบอาศัยอยู่ตามป่า กระจายพันธุ์ไปทั่วทวีปเอเชีย มีนิสัยชอบอยู่เพียงลำพัง แต่จะอาศัยอยู่เป็นคู่ในฤดูผสมพันธุ์ ซึ่งขนาดของงูจงอางทั่วไป พวกมันจะมีความยาวเฉลี่ยประมาณ สาม เมตรถึง สี่ เมตรครึ่ง แต่ถ้าหากงูตัวนั้นอาศัยอยู่ในป่าที่สมบูรณ์ มันจะสามารถยาวยืดได้ถึง หก เมตร แต่แม้ว่าร่างกายภายนอกของมันจะดูเทอะทะ งูจงอางกลับเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่ว มากกว่างูเหลือมและงูหลามที่มีขนาดตัวเท่ากัน บริเวณส่วนหัวจะมีลักษณะกลมมน มีเกล็ดใหญ่ปกคลุมไปทั่วหัวของมัน สามารถแผ่แม่เบี้ยได้เหมือนงูเห่า แต่จะมีรูปร่างที่ใหญ่และยาวกว่า อีกทั้งมันยังมีวิธีการโจมตีที่ไม่เหมือนงูเห่า เนื่องจากเวลาที่งูเห่าโจมตี มันจะใช้วิธีการฉกกัดไปที่เป้าหมาย แต่สำหรับงูจงอางนั้น มันจะโจมตีด้วยการกัดและย้ำเขี้ยว จึงทำให้สิ่งมีชีวิตที่ถูกมันกัดเข้าไปนั้น จะได้รับพิษในปริมาณที่มากถึง สามร้อยแปดสิบถึงหกร้อย มิลลิกรัม ซึ่งจะมากกว่างูเห่าถึง สิบ เท่า อีกทั้งงูจงอางเหล่านี้ยังมีภูมิป้องกันพิษงูต่างๆในตัว จึงทำให้มันสามารถล่างูที่อาศัยอยู่บนบก และเขมือบมันลงท้องได้เป็นประจำ มาถึงการเปรียบเทียบความสามารถครับ ในเรื่องของอาวุธที่ใช้ในการต่อสู้ นอกจากมังกรโคมโมโดจะมีน้ำลายที่อันตราย และมีกรงเล็บที่คมกริบสำหรับฉีกเหยื่อเป็นชิ้นๆแล้ว มันยังมีฟันที่แหลมคมราวกับใบเลื่อย ที่สามารถเล่นงานสัตว์จำพวกงูเหล่านี้ ด้วยการกัดไปที่หัวหรือลำตัวและสะบัด เพื่อให้ร่างกายของงูฟาดกับพื้นไปมา อีกทั้งยังสามารถใช้หางที่ทรงพลังของมันฟาดไปที่หัวหรือลำตัวของงูได้อย่างหนักหน่วง จนงูอาจจะได้รับบาดเจ็บสาหัส ส่วนทางด้านของงูจงอางนั้น มีอาวุธที่ทรงพลังก็คือพิษของมัน ที่การกัดไปที่เป้าหมายในแต่ละครั้งเหยื่อจะได้รับพิษในปริมาณที่มากก่อนจะสิ้นใจภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงทำให้ถ้าหากเราดูจากอาวุธของแต่ละฝั่งแล้วมังกรโคโมโดจะได้เปรียบงูจงอางอยู่หลายขุมส่วนในเรื่องของการป้องกันมังกรโคโมโดมีผิวหนังที่หนาแต่มันก็ยังหนาไม่พอที่จะต้านทานเขี้ยวพิษที่งูจงอางจะฝังเข้าไปที่ตัวของมันมังกรโคโมโดจึงสามารถโดนงูจงอางนั้นเล่นงานด้วยการฝังเขี้ยวพิษได้ด้วยเช่นกันส่วนการป้องกันของงูจงอางนั้นผิวหนังของมันอ่อนแอมากเกินไปที่จะต้านทานฟันอันแหลมคมของโคโมโดงูจงอางจึงสามารถโดนมังกรโคโมโดนั้นฝังเขี้ยวที่มีน้ำลายอันสกปรกได้อย่างง่ายดายเช่นกันทำให้ถ้าหากสัตว์ทั้งสองชนิดนี้ต้องมาอาศัยอยู่ในแผ่นดินผืนเดียวกันแม้ว่างูจงอางจะสามารถปล่อยพิษได้ในปริมาณมากจะเป็นฝ่ายเปิดฉากโจมตีมังกรโคโมโดได้ก่อนจนมังกรโคโมโดได้รับพิษเข้าสู่ร่างกายแบบจังๆแต่พวกมันจะไม่ตายโดยทันทีครับทำให้เมื่อไหร่ก็ตามที่งูจงอางปล่อยเขี้ยวออกจากตัวมันจะโดนมังกรโคโมโดใช้ปากกัดไปที่ร่างกายพร้อมกับสะบัดจนงูจงอางระบมไปทั้งตัวหลังจากนั้นมันจะใช้กรงเล็บที่แหลมคมค่อยๆฉีกร่างกายของงูจงอางไปชิ้นๆจนตัวของงูจงอางเข้าไปอยู่ในท้องของมังกรโคโมโดก่อนมังกรโคโมโดจะค่อยๆสิ้นใจ เนื่องจากพิษของงูจงอางในเวลาต่อมา แต่ถ้าหากการเผชิญหน้าในครั้งนั้น ในขณะที่งูจงอางเป็นฝ่ายชูคอเพื่อข่มขู่ และมังกรโคโมโดเป็นฝ่ายเปิดฉากโจมตี ด้วยการใช้หางฟาดไปที่ลำตัวของงูจงอาง งูจงอางตัวนั้นก็อาจจะบาดเจ็บสาหัส และถูกมังกรโคโมโดกัดพร้อมฝังน้ำลายพิษ จนงูจงอางต้องเลื้อยหนีไป และไปแอบนอนสิ้นใจที่บริเวณอื่น ก่อนจะโดนมังกรโคโมโดตามไปกินในภายหลังทำให้แอดสรุปได้ว่า หากสัตว์ทั้งสองนี้ต้องมาอาศัยอยู่ร่วมกัน มังกรโคโมโดที่มีวิธีการออกอาวุธที่หลากหลาย น่าจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบ และเป็นผู้อยู่สูงสุดของห่วงโซ่อาหารต่อไป เพราะถึงแม้ว่างูจงอางจะเป็นฝ่ายเปิดฉากโจมตีก่อนหรือหลัง ยังไงมันก็ต้องลงไปอยู่ในท้องของมังกรโคโมโดก่อนอยู่ดี และท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงบ้าง ว่าถ้าหากสัตว์ทั้งสองสายพันธุ์นี้ต้องมาอยู่ร่วมกัน ใครจะเป็นผู้อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร และนี่ก็คือเรื่องราวของการเปรียบเทียบความสามารถ ระหว่างงูจงอางและมังกรโคโมโด ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมมีข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากให้รายการของเราจัดทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบอก ด้วยการแสดงความคิดเห็นที่ใต้คลิปกันได้เลยนะครับ และก็เหมือนเดิมครับ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปรายการของเรา ก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้รายการตามไปมองของเราต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ